พฤหัสสวัสดีครับทุกคน อยู่บนถนน33สุวรรณศรเช่นเดิมนะครับ ช่วงสระแก้วมุ่งหน้าสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ เป็นเช้าที่สดใสแล้วนะครับ มองทะลุก้อนเมฆสีขาวไปที่ blue sky นะครับ เช้านี้สดใสมาก มีแดดอ่อนๆนะครับ ก็ไม่ถึงขนาดว่าร้อนนะครับ พอทนได้ หลังจากผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับพายุคาจิกินะครับ นึกแล้วก็หิวนะครับ คากิคากิคากิ <laughs> แต่ร้ายไม่เบานะครับ มีข่าวร้ายเลยแหละ ที่แม่แจ่มเชียงใหม่เมื่อวานนะครับ อิทธิพลของพายุ คาจิกินะครับ ก็ทำให้น้ำป่าไหลหลากนะครับ เข้าทั่วหมู่บ้าน หมู่บ้านชื่อปังอุ๋งนะครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับปังอุ๋งที่แม่ฮ่องสอนที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ ชื่อซ้ำกัน ตอนแรกก็ตกใจว่าเอ๊ะที่ท่องเที่ยว ถูกอิทธิพล พายุคาจิกิทำลายแล้วหรือไม่ใช่นะครับ ตอนแรก การพาดหัวข่าวก็สำคัญมากเลย สมัยใหม่เป็นสื่อออนไลน์นะครับ ต้องการยอดที่จะคนกดคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็เข้าใจ เพื่อความอยู่รอดของสำนักข่าวนะครับ ก็เข้าใจนะครับ แต่บางทีก็หงุดหงิดเนาะ อ่านหัวข้อแล้วก็ไม่จบ กดเข้าไปก็ไม่จบนะครับ เจอโฆษณา 1 2 3 4 5 หลายตัวมากกว่าจะถึง ข้อมูลที่อยากอ่านนะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> สรุปปางอุ๋งคือชื่อหมู่บ้านของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ได้รับผลกระทบเมื่อวาน จากพายุคาจิกิครับ ครับฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ จริงเลยนะครับวันนี้ สดใสจริง ๆ ครับ แต่ว่าผลกระทบก็ ต้องเยียวยากันนะครับ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ จากเหตุการณ์เมื่อวานที่ บ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีหลายเรื่องที่เราจะต้องเยียวยานะครับ หลายเหตุการณ์เลยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงนี้ สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีนะครับ จุดตัดของถนน 33 และ 304 นะครับ ทางหลวงเอเชียหมายเลข 1 AH1 และ AH19 นะครับ
I wanna run to you every night.
ที่นี่กบินทร์บุรีนะครับภาคตะวันออกประเทศไทยครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข33นะครับมุ่งหน้าอำเภอประจันตคามจากอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ200 กิโลเมตรข้างหน้าคือเมืองหลวงกรุงเทพมหานครของเราครับ ไปทางขวานะครับ150 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับบนถนน304กบินทร์บุรีนครราชสีมานะครับเป็นโคราชนะครับ150 กิโลส่วนย้อนไปข้างหลังนะครับ100 กิโลเมตรด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับไม่อยากเอ่ยก็ต้องเอ่ยคำนี้นะครับไม่รู้จะเรียกประเทศนี้ว่ายังไงดีนะครับวันนี้ แคมโบเดียก็แล้วกันนะครับเนาะเขมรแหละ ด่านชายแดนไทยเขมรนะครับที่อรัญญประเทศ100 กิโลเมตรข้างหลังนะครับ วิ่งสวนไปนะครับ กรุงเทพไปข้างหน้า200 กิโลเมตร ไปทางซ้ายนะครับไปกรุงเทพได้เช่นเดียวกันประมาณ150 กิโลเมตรนะครับ บนถนน304นะครับตามไปเรื่อยๆ ตาม304ไปจนถึง8ริ้วนะครับตัวเมืองฉะเชิงเทราก็ไปทางซ้าย314เข้า มอเตอร์เวย์สาย7ได้เลยนะครับ แต่มีช่วงที่เข้าฟรีไม่ต้องขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ได้ก็ถึงลาดกระบังเหมือนกันนะครับก็คือ ไปทางซ้ายนะครับบนถนน314แล้วต่อด้วย ไปทางขวานะครับทางหลวงชอชิงชอช้าง3001นะครับ ไปที่ลาดกระบังได้เลยฟรีๆไม่ต้องใช้มอเตอร์เวย์ก็ได้นะครับ ระยะทางประมาณ30 นาที40 นาทีแป๊บเดียวครับ พอๆกันนะครับ แต่ช่วงนี้มีการ ปะผุซ่อมถนนนิดหนึ่งนะครับก็ ต้องทำใจ เพราะว่าใช้ฟรีนะครับทางหลวงชนบทชอชิงชอช้างนะครับ3001บ้านโพลาดกระบังครับ วันนี้เน้นฟ้าสวยนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับทุกคนพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วครับทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ Have a nice Thursday ครับ